สวัสดีครับ ผม OK Channel นะครับ
สวัสดีจ้า แม่เลจ้า
วันนี้เราจะมากินยำหอยแครงกันนะครับ
จ้ายำหอยแครง
ตัวใหญ่ๆครับ ตัวใหญ่
มีใหญ่เล็กปนกัน เครื่องเคียงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ
ไม่
มีแตงกวา
หลังจากที่หาย หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานครับ วันนี้จัดเต็มครับ
จ้า แม่ปวดฟัน ปวดหลายวันเลย ค่อยๆชั่ว หยุดไปหลายวันปวดฟันค่ะ กินด้วยกันค่ะทุกคน
กินด้วยกันนะครับวัยรุ่น
บ้านใกล้บ้านไกล ประเทศเพื่อนบ้านประเทศ ต่างประเทศกินด้วยกันน้ำเด้อ มากินด้วยกันจ้าทุกคน แซ่บๆจ้ะ อืม หวานอ่ะ
สดเลยเหรอ
อืม แล้วมีข้าววันนี้มีข้าวกับโอเค คนละถ้วยค่ะ อืม อร่อย
แม่ หนูกินไม่ได้จริงๆ
ทำไม
อืมคาวมาก
กินไม่ได้อ่ะ
อืม
โอเคกินไม่ได้ คือกินไม่ได้แม่กินคนเดียวกัน อร่อยนะแม่ว่าอะไร
ข้าวเปล่า
เคยไม่กิน เอาปลาทอดมากินมา
มีปลา
ปลาทอด โอเคไม่กินหอยแครงทุกคน แต่แม่กินเองแม่กินคนเดียวอร่อย โอเคบอกมัน มันสดไป <laughs> เลือดแดง โอเคกลัวเลือดมั้ง นี่ตัวใหญ่ทุกคน ตัวใหญ่ มันมีตัวใหญ่ตัวเล็กปนกันวันนี้ซื้อตลาดนัดบ้านแม่ โลละสองร้อย แต่ถ้าแม่ไปตลาดใหญ่ที่ พัทยานาเกลือมันจะได้ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ทุกตัวเลยค่ะตัวละโลละสองร้อย นี่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกัน อืม อร่อย อืม โอเคกินปลาทอดวันนี้
ว้าว
โอเคไม่กิน หอย เอาปลาทอดมากินกับแม่ หอยอร่อยจะตายโอเค หอยแม่ทั้งใหญ่ทั้งแดง ทั้งสด <laughs> หอยแม่ใหญ่ใหญ่ หอยแดงแป๊บ อือหือ
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ปลาผมก็อร่อยเหมือนกัน อืม
วันนี้โอเคบอกไม่อยากกินหอยแครงค่ะทุกคน โอเคบอกว่ามันแดงเกินไป โอเคกินข้าวกับปลานิลทอด คุณแม่กินหอย อืม อร่อย อร่อยมากโอเคครับอร่อยมากครับ อืม
อืม รสเอาเลย
อร่อย ซดน้ำเลยอร่อยทุกคน อืม อืม เป็นไรอืม ไม่ได้แม่กินหอย อืมข้าวแม่หยำให้แล้วไง นี่คิว คิวมานั่งยืนมองข้างๆ อืม อืมอันนี้มันจะตัวใหญ่ มีตัวใหญ่ตัวเล็กแต่ตัวเล็กก็เนื้อเยอะค่ะทุกคน
ตัวเล็กแต่เนื้อเต็ม
อืมตัวเล็กก็เนื้อเต็มฝาเลยค่ะ
ข้าวกำลังมีควันเลย
อืม บ้านใกล้บ้านไกลมากินน้ำกันแล้วจ้า
ข้าวร้อนๆเลย
อืมข้าวกำลังร้อนๆ อืมอร่อยมากทุกคน
แตงกวาก็หวานหวาน
อร่อย ยำวันนี้แม่ ให้ลูกสาวยำให้ยำก็ ใส่ ไอ้พริกเผาด้วย อืม อร่อยมาก อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ตัวเล็กแต่เนื้อมัน นี่ตัวเล็กแต่เนื้อมันเยอะมากค่ะ ตลาดนัดมันก็จะเป็นอย่างนี้เขาจะให้เราแบบ เขาจะขายคะไซส์ ถ้าเราไปตลาดใหญ่ ในเมืองก็ เขาก็จะเอาตัวใหญ่ล้วนๆเลยโลละสองร้อยแต่เนี้ยมันไกลบ้าน แม่ก็เลยให้ลูกสาวซื้อที่ตลาดบ้านเรานี่แหละใกล้ๆ เนื้อมันเต็มฝักมาก อืม อืม
วันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เคยกินปลานิลเล่นแล้ว จิ้มกับน้ำหอยก็ได้นะโอเคอร่อย ลองดูดิ
เลือด เลือดเหรอ
อืม อร่อย แม่จะกินหมดไหมเนี่ยคนเดียวโลครึ่ง
อืม ออกหวาน
อืมใช่พริกเผาอะ
วันนี้เราจะพริกเผามาด้วย
ใส่พริกเผามันจะออกหวานๆหน่อยๆค่ะทุกคน ไป อืม คิว ซดน้ำได้เลย
ก่อนที่จะ
ข้าวไม่หมดอะ
ก่อนที่จะถ่ายคลิปก็คิดว่าจะกิน จะกินหอยแครงได้ไหม
โอเคไม่อยากกินหอยแครงวันเนี้ย ไม่เป็นไรแม่กินเองอือหือ เลือด กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ก็ไม่ได้เอามา
แม่กินแม่ไปกินตับใครมา
กินตับหอยแครง
เลือดออกเลย
อืม กิวกินไม่ได้หรอกครับหอยแครงนะครับ อืม มันกินไม่ได้ลูกของหนูแม่ อืมมันกินไม่ได้ เลือด แม่ไม่ได้กินหมูลูกวันเนี้ย
นางแทะหางปลา
แม่กินหอย
กินปลา
อืม
กินหางนาง
โอ้อันนี้ตัวใหญ่มาก
เลือดเน้นๆ
อืม
ดูเลือดสิ
นี่ตัวใหญ่มาก
ว้าว
ดูดิ หอยแม่ใหญ่มาก โอ้ นี่ไง
โอ
อื้
ย
ม
เป็นไง อร่อย
แบบ
แม่ หางปลานิลหนูกินได้ไหมนะ
กินได้ ไปไอ้ทอดกรอบๆแล้วกินได้
กรอบอร่อย มันตาไหลอะ
มันคือเออเออเออจะกินอะไร จะกินปลากับโอเคแน่เลย
ดูมองกู
อืมให้หางปลาหน่อย อืมน้ำส้มชื่นใจ
คิวกินได้เหรอ
ง่ายกระดูกไม่แข็งไอ้คิวกินได้หมาปักอ่ะ
วางกั้งนะ หางปลาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อันนี้เจอตัวใหญ่อีกแล้ว เจอตัวใหญ่เต็มฝา เอาน้ำมันราดหน่อย อืม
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 มีรสชาติของพริกเผาด้วย
ใช่
น้ำ น้ำมัน
ยำใส่พริกเผาเลยทุกคนมันจะออกหวานนิดๆเราถ้าเราจะใส่เยอะจะใส่เยอะมันจะหวานมากมันจะไม่อร่อย
แล้วมันจะหวานเกิน
อืม
พอหอยก็หวานอยู่แล้ว
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป อืม อร่อย
ขนาดไม่กินก็รู้ว่าอร่อยนะ
อืม
นี่ดีกว่า ช่วยกินเนื้อปลาเน้นๆ
อืม อืม อร่อยมากทุกคน อืม มาถาดขยับไปเลยอ่ะ อืม แม่ลืมเอากระดาษทิชชู่มา หัวมันย้อย อร่อย อืม
อืม อืม อย่างกับรสน้ำซุป
อืม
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 อื คิดว่าซดน้ำซุป
ข้าวเค็มหมดเลย
ครับ
อืม
ตำข้าวมา
เอาข้าว
กินได้ไหมเนี่ยคิว แม่ กินได้ปะ
กั้งลูก
นะ
เหลือเยอะเลย พ่อบ้านมาใส่ที่กลับมา ให้พ่อบ้านช่วยกิน อืม
กลับมาเหนื่อยๆกินหมดแน่นอน แต่ถ้าไม่กินแม่แม่ก็น่าจะเก็บไว้กินมื้อเที่ยงเนาะ
แม่กินหมด
หืม โหนี่แม่กินคนเดียวหายไปครึ่งถาดแล้วนะ
อืม อืม อืมอร่อยมาก อืม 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 ตัวแม่อิ่มแล้วทุกคน
ก็อิ่มนะครับ คำสุดท้าย
วันนี้โอเคไม่กินหอยโอเคนั่งกินข้าวกับปลานี่เป็นเพื่อนแม่ อืม
ปลานิลกรอบกรอบ
อร่อยมาก อืม เจริญอาหารอีกแล้วทุกคนวันนี้แม่
อันนี้แม่แม่กินแล้วเหรอ
เนาะ ยัง ตัวมันอยู่ในนี้มั้ง อืม อืม อืม
อิ่มแล้วครับ
เอามาเคี้ยวมาก่อน
<laughs> คำใหญ่เกิน ไอคิวยังไม่อิ่ม
ข้าวโอเคหมดเหมือนกัน แม่ช่วยไปสองคำมั้ง กินน้ำแป๊บนึง อืม อิ่มแล้วจ้า
อิ่มนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
จ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ